สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งฟักของจิตนะคะ ฟักหอมนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ใหญ่จนแบบว่าย้านเขารับน้ำหนักบ่ไหวก็เอาเก้าอี้เอาอิหยังมาฮองไว้นะคะ แต่ทีนี้นะ <laughs> ลมพัดนะคะ เก้าอี้ก็ตกลงมานะคะ เบิ่งพี่น้องใหญ่อีหลีจ้า มัน อันนี้อยู่ในซอกโอ่งนะคะ นี่โอ่งใหญ่โบราณบ้านเฮานะเนาะพี่น้อง สองโอ่งนะคะ จนสิเต็มซอกแล้วมั้งเนี่ย มันใหญ่อีหลีพี่น้อง ที่บ่รู้ว่าหนักจักโลเนี่ย ป๊าด ใหญ่คักใหญ่แน่แหมพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีก แต่ว่ามันมีบ่หลายลูกดอกค่ะ นี่ก็อีกลูกนึงนะคะ ก็ตั้งเทอเลออยู่เทิงโอ่งนะคะ ตอนที่แรกก็คือเขาหย่อนลงไปในโอ่งนะคะ ในปากโอ่ง ก็เลยจับขึ้นมาตั้งเอาไว้นะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆ แหมพี่น้อง ลูกนึงนี่บ่ฮู้ว่าจักโลเด้อ 5 โลมันบ่น่าจะอยู่นะ <laughs> ใหญ่หลายพี่น้อง อันนี้เป็นเครือของเขานะคะ เครือของเขาก็คือว่าเริ่มมาจากตรงนู้นน่ะ บ้านจิตนี่คือบ่มีพื้นที่เนาะ มีพื้นที่แค่นิดเดียวนะคะ ตรงเริ่มมาจากตรงแคสลัดนะคะ ตรงกอข่าน่ะ เครือเขานะ แล้วก็มานี้ มานี้ ยาวมาเลยค่ะ ประมาณ 5-6 เมตรนะคะ นี่ก็ยาวไปนะคะ ตามโอ่งนะคะ คือจิตก็เอาไม้ไผ่นะคะ มาพาดพาดพาดตามโอ่งให้เขาเลื้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูอีกหน่วยค่ะ นี่จ๊ะเอ โอ้ พี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ อีหลีนะจ๊ะ รุ่นเดียวกันหมดเลยนะ ไซส์เดียวกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าไอ้หน่วยที่ห้อยต่องแต่งอยู่ข้างล่างตรงไอ้สีม่วงๆ นั้นน่ะ จะใหญ่กว่าหมู่เป็นพิเศษเลยค่ะ แล้วก็เบิ่งอีก นี่เครือเขานะคะ เขาจะบ่ค่อยติดยอดอยู่ตรงต้นๆ เครือนะคะ มาติดเอาตรงปลายๆ เนาะ ประมาณ 5-6 เมตร นี่อีกหน่วยหนึ่งก็ตั้งอยู่เลยค่ะ นั่งอยู่เลย <laughs> เอาอีหยังมาให้เขานั่งเลยนะคะท่านผู้ชม แต่หน่วยนี้น้อยกว่าหมู่นะคะ ก็มีอีกหลายหน่วย เมื่อวานก็หล่นไปนะคะ หล่นไปหน่วยหนึ่ง หน่วยใหญ่เติบแล้วล่ะ อันนี้กำลังจะติดลูก น่าจะติดแล้วนะคะ ลูกนี้ ยังมีประมาณอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหน่วยกับไอ้อยู่ตรงต้นเครือ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นเครือก็ติดอยู่นะคะ แต่ว่าติดแค่หน่วยเดียว นี่ อันนี้คืออยู่ตรงต้นเครือนะคะ หน่วยที่ห้า หน่วยนี้ยังบ่ทันใหญ่นะคะ เพราะว่าเกิดช้ากว่าหมู่ สังเกตว่าเครือเขานะคะ จะเริ่มแห้งเริ่มตายแล้วนะคะ ใบพวกอยู่ต้นๆ เครือนะคะ นี่เครืออยู่ข้างล่างนี่พี่น้อง อันนี้เครือเขาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกเครือหนึ่งอยู่ข้างๆ บ้านนะคะ นั่นก็นั่งเก้าอี้ไว้คือกันนะคะ ฝนตกมาก็คือว่าตรงทางเดินตรงบ้านที่เนี่ยคือจะน้ำท่วมนะคะ ตะไคร้นี่ก็คือว่าตายหมดเลยนะคะ ตะไคร้ข้างล่างที่จะมีพื้นที่แค่เนี้ยทุกคนเนี่ย แค่ตรงเนี้ย ตรงบริเวณติดกำแพงอะค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือว่าต้องจ่งไว้ให้เป็นถนนนะคะ ไว้ให้เพื่อนบ้านสัญจรไปมานะคะ แต่ว่าหน่วยนี่ยาวนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ค่ะ พี่น้อง หน่วยนี่ยาวมากเลยค่ะ มันจะบ่กลมอ้วนคือจั่งเครือหว่างหั้นนะคะ อันนี้คือคนละเครือนะ เนี่ยหน่วยยาวค่ะ ว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ เอาทำพันธุ์ทั้งสองอันนั่นแหละ แต่ว่าบ่เข้าใจคือกันว่าต้นหนึ่งเนี่ยเป็นหยังคือลูกกลมอ้วน แล้วต้นนี้เป็นหยังคือลูกยาวใหญ่นะคะ อันนี้ก็ทั้งใหญ่ทั้งยาว แต่ว่าอันนั้นมันจะใหญ่แล้วก็กลมนะคะ นี่อีกเครือหนึ่งของเขาก็คือว่า นี่สาดไปตามกำแพงบ้านนะคะ เนี่ยมีที่อยู่ส่ำนี้นะคะ นอกนั้นก็คือว่าเป็นถนน ถ้าเอาเฮ็ดแค่ผักตรงนี้ ปลูกผักเอากระถางมาเลี้ยงตรงนี้ ปลูกผักในกระถางเลี้ยงกระถางตรงนี้มันก็บ่เหมาะนะคะ เพราะว่ามันโดนแดดช่วงทิศตะวันออกนะคะ เอ้ย ทิศตะวันตกนะคะ มันจะโดนแดดแค่ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายซึ่งเป็นแดดจัดแล้ว มันพืชบ่ต้องการแล้วเนาะ จะบ่โดนแดดทิศตะวันออกนะคะ มันก็เลยจะปลูกพืชผักบ่ได้นะคะ ปลูกได้ก็บ่งามเนาะ แต่ว่าฟักนี่ก็คือว่าพอได้อยู่ค่ะ <laughs> พอได้เนาะ แสดงว่าแดดช่วงบ่ายน่ะเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตได้อยู่ บ่ได้เผาเขาเกินไปนะคะ มันก็หน่วยหนึ่งนั่นนะ ห้อยตงเต็งตงเต็ง แล้วก็ให้เพื่อนบ้านมาเก็บเอานะคะ หลายคนแล้วนะคะ กินบ่ทันดอกพี่น้อง ให้มาเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่หลาย ทั้งใหญ่ทั้งยาวแล้วสะออนแหมจ้ะ <laughs> เฮาปลูกแบบบ่ได้ใส่หยังเนาะพี่น้อง มันสะออน มันได้ใหญ่คักใหญ่แน่ ทั้งใหญ่ทั้งยาว <laughs> โอเค ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า